สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้มีข่าวมาบอกนะครับสำหรับใครที่ ลงทะเบียนเยียวยานะครับ ผ่าน www เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับ แล้วนะครับเช็คข้อมูลแล้วขึ้นเป็นสีเขียวให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ให้ท่านรีบไปลงทะเบียนเพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เพราะระบบจะปิด วันที่ 15 พฤษภาคมนี้นะครับ ทำให้ คนที่ขึ้นสถานะให้ข้อมูลเพิ่มเติม จะไม่มีสิทธิ์ลงให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วนะครับ จะถูกตัดสิทธิ์ไปนะครับ ท่านไหนที่ ขึ้นสถานะให้ส่งข้อมูลเพิ่มเติม รีบไปลงทะเบียนก่อนวันที่ 15ไม่ใช่ว่าภายในวันที่ 15 ก่อนเที่ยงคืนนะครับ สามารถไปลงทะเบียนได้นะครับ ทั้งนี้นะครับ การ ปิด รับการลงทะเบียนเนี่ยจะทำให้คนที่ ขึ้นสถานะส่งข้อมูลเพิ่มเติมไม่สามารถที่จะลงทะเบียนได้นะครับ กระทรวงการคลังนะครับ เปิดเผยว่า 2 กลุ่มหลักๆนะครับ ที่ประชาชนยังคง ไม่ได้รับเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ 1 คือกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับ เนื่องจากบัตรข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้องนะครับมีอยู่ประมาณ 1.7 ล้านรายนะครับ ทีนี้นะครับ กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์แต่ชื่อบัญชีไม่ตรงกับนามสกุลนะครับ ชื่อนามสกุลที่ลงทะเบียนไว้ทำให้กระทรวงการคลังไม่สามารถโอนเงินไปให้ได้ เบื้องต้นมีประมาณ 1 ล้านคนนะครับ ดังนั้นหากท่านตรวจสอบสถานะแล้วพบว่าท่านเป็นผู้ผ่านเกณฑ์แต่ยังไม่รับเงินเยียวยานะครับ ถ้าหากว่าขึ้นให้ส่งข้อมูลเพิ่มเติม ให้ท่านรีบไป เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com แล้วกรอกข้อมูลนะครับ กรอกข้อมูลนะครับ โดยในช่องให้ข้อมูลเพิ่มเติมสีเขียวนะครับ เสร็จแล้วท่านก็กรอกข้อมูล ที่จะยื่นให้กับกระทรวงการคลังเพิ่มเติมนะครับ เพื่อรับเงินเยียวยา 5,000 บาทนะครับผม โดยให้ลงทะเบียนภายในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ก่อนเวลา 24.00 น.นะครับ โดยกระทรวงการคลังจะมีการปิดระบบทันทีนะครับ ใครที่ไม่ได้ไปยื่นให้ข้อมูลเพิ่มเติมท่านจะถูกตัดสิทธิ์ทันทีครับ นี่คือข้อมูลการปิดระบบ การให้ข้อมูลเพิ่มเติม ในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ